สบายดีพี่น้องเมื่อเชกอยู่ทุกคนเด้อจ้าในน้อดกับชิคซ์ตั้มมาหุงแล้วแล้วพี่น้องอ้นกับชิมาถ่ายบรรยากาศบ้านอดกัพี่น้องเด้อฝนตกแห้งขนาดพี่น้องฝนตกอเอาแท้เอาว่าเลยไปใช้บุได,ด้อดนมาทุกท้านไม่แล้วังบัไดไปพี่น้องเอ้ยฝนตกตกมัดมือมัดเบลเลยนี่แต่อดกับชิคถ่ายบรรยากาศ บ้านอน้นให้พี่น้องมาสิกูทุกคนเบิ่งเด้อจ้าเดี๋ยวพ้นเศร้านกเล็กน้อยๆอ้นกระสีหนากระเท้าเค็มเซ่ใช่กระเท้าเค็มเซ่ให้พี่น้องเบิ่งเยอะพ้นตกค่อยคนนี้ก่อนตอนนี้ก้ทั้งลมทั้งพ้น้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งพวกใหม่พี่น้องอาจจะหูจักว่าพ้นพ้นทั้งพ้นทั้งลมเด้อจ้า แม่ขนาดเลยลเดืเอนตะเวน โนก็ได้เศร้าโตกแล้วเด้อจ้บพี่น้องโนก็เศร้าโตกแล้วตอนนี้ก็ประมาณสามโมงแรงเลยพี่น้องเลยบ่ายสามนั่นเองแม่โอนก็สีจะถ่ายแคมเซพีนนนกก่น้องมาเชูญทุกคนดึงตกกะยังบอดดอยเศร้าขับไปนะยังยังปล่อยๆอย,อยู่พี่น้องแต่โอนกะคือมาถ่ายพี่น้องด้วยง คนเ้าแล้วอีแม่กับอันบ่าวตาสามกับนางกุ้งฝนก็พากันไปอันเก็บหอยต้นกับมาถ่ายอันแก้มเซพี่น้องเบิง้งว่าน,น้ำเซขึ้นไลฟ์สำได้แล้วอันนี้ก็ถ่าเซถ่า,ถาอันถ่าบออันคนในบ้านเนพืน่นสีลงมาอาบน้ำเซ น้ำกระขึ้นมาเดอเครื่องพัง้วพี่นอ้องอ่าตอนน้นพี่น้องก็คือสิเห็นเนาะว่าตอนเอออ้นใหญ่แล้วก็มีอ้นเสาต้อยตอนนะ่ะพากนไปลิินหาดแต่ว่าตอนนั้นฮะอยู่รูมพุ่นแต่ตอนนี้น้ำขึ้นมาอยูเทิงเลยพี่น้องเลยขึ้นมาเทิงแล้วตอนนั้นถ่ายตอนพากรไปลินหาดแล้วน้ำอยู่รูมพุ่น น้ำขึ้นหลแล้วก็แดงอีกนี่ก็เฮือคนในบ้านเลยพี่น้องคนมัดไว้ยามมันไหลเอาไว้อันไปใส่มองใส่เบ็ดหาอยู่หากินมันก็คือพักเซ่กะอยากมืดนะจ้า บางโค้งอยากมืดเพราะว่าหมืดผ้าหมืดผลกะวัดสีเป่นเฮืองอกะพักเซบ้านนั่นตอนอ้นไปเห็ดบุญเหี่นองวัดสีเป่นเฮือง ค่ะพ้นยังตกอีกประมาณอีกสี่ฮาเมอร์นี่ยังบอศเซานี่น้ำเซนี่คือสิขึ้นฮอตก็มังล้ำไงพี่นอ้องตอนอ,อนมาอยู่มาไซใหม่ใหม่กับตอนนั้นกับอายุประมาณ14ปี สิบสามสิบสี่ปีแต่ตะพังเซนีสีบริเจือนสีบริสันปานนี่สีเป็นเพื่อนเสเี็ดเป็นบันไดบันไดลงเพืเเ่อนเสถียการเจือนการเจือนกะคือพักเซพี่น้องแต่มันนำสาะนำยังกะสุเจือนเพิมสดก็เลยเป็นตะพังสั้นแล้ววันนี้ แล้วก็มีอันเพิ่นมาเจาะน้ำมาด้านเนาะก็มีน้ำมาด้านละกับางคนกะใส่น้ำมาด้านบางคนกันยังใส่น้ำเซกอยู่คือเก่าถ้าฝนยังตกวะเศร้านี่หอดกบมางง,ง่ายอีกประมาณสามสี่เมืองเลยพี่น้องเดือดทานยังตกวะเศรา้าขึ้นมาหอดีแน่นอนพอปกตินี่ปกตินี่เดือนแปดเดือนเก้านี่น้ำท่วมเลยพี่น้องบานพังเลยได้ คดีนี่บ่ท่วมกับโ้ยโอนก็ดีใจหลายๆ,ๆโอโดูสิขึ้นมาถ่ายทางโซนนี่ให้พี่น้องเิ่งมีกระเฮือนบอน,นั่น วนมาเยี่ยมเพื่อนบอนเพื่อนเกิดลูกนะซักเครื่องมันนั่งน้อยกบวัดวัดสีมันเฮื่อแล้วก็พาพากวนมาฮุ้ล้วก็ห่อพะเวียง บนเดินเก้าแต่ละปีโอนจีบ้าไม่ฟังพี่น้องเลยแคมเซวัดนะคนเต็มเลยแคมเซพัคนะเต็มจีเนจิเซียเฮงาเซนไซกับซีจูบอนว้างโค้งนั่นเซนไซแล้วก็อยู่บ้านออนนี่กะเต็มเี่แถวแคมเซนี่นนเต็มเลยจีเฟนมาเซียเฮงอปีนี้เงียบเงา เง,งาลายพี่น้องปีนีิบ่มีบ่มีงานละเป็นการจัดกเล็กน,น้อยๆนำคืนลายเครื่องเครื่องพังแล้วใกล้เครื่องแล้วแดงกินเครื่องอยู่ ตอนบ้าเม่นสิไปเฮ็ดเวียกิปนาห์ชวนไปควงแหใน,นเซ่เนี่ยขีย่หือเลาะขึ้นไปถ้าคลิปพร้อมอุ้นยานน้ำแดงมากวันนี้น้ำมากน้ำแดงนี่อุ้นยานอุ้นเลยไปได้ไปกับยานหัวลมแน่เพราะว่าอุ้นเคยหัวลมเธอเนี่ยอุ้นยานคลิปน,นี้กับบ่มียงานพี่น้องเอ้ยอุ้นกับสิมารีวิวน้ำเซ่ ว่าขึ้นสำได้แล้วทำม่าบปทวมกะดีใจหล,ลายๆพอแต่ละปีนี่ท่วมคูปี่ฮะอิงตามมันท่วมหน่อยท่วมหลายพี่นอเอยปลูกเงีงกระตายเม็ดแต่แะ่ปี คนในบ้านอ้อนเพิ่นหมอข่อยได้ปลูกเพิ่นมแีแต่เพิ่นเห็ดสวนอยู่ทางพุ่นละทางหลักสามบนดินอุอน่นเพื่ะสิไปเห็ดสวนทางพุ่นปลูกทางพุ่นปลูกก็เจริเห็ดก็บจะปลูกก็พอ่ะได้กินหน่อยนี่ก็บ้านอ้อน อย่างมาเพื่อนในอีแม่บอกว่าให้โอนไปเก็บผักเก็บยังให้เพผนพอเพผนสีก้อยห้อยเพื่อยังออกไปเก็บห้อยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิกให้พี่นอ้นองเลยให้โอนขวไปเก็บผักอยู่สวนแล้วกะ็เอามากินกับก้อยห้อยเพืกเก่อนบอกโอน กับโต๊ะวางอีปพอเพันเห็ดพี่น้องเห็ดแรกแล้วก็งามไผยก็อยู่เงียบไผยก็อยู่เพื่อนไผยเพื่อนมันฝนตกไผัก็ไม่ได้ไปใส่เงียบ ผลก็นง่ยงับง่ายงับเนะทางต่างประเทศกระตกอยู่บอ่ผลนอ้อทางเขาบาลทางขเขาเฮือน คลิปนี้อ้นกับิิด้ลาไปก่อนเด้อจ้าอ้นจะไปน,นึ่งเข้าให้แม่นะก็สิไปเก็บพังมาลวกให้เพิ่นเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาใยเด้อจ้าแล้วก็แม่จิตพ่อแอจ้าสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง